อัสสลามุอะลัยกุม น้องๆนักเรียนชั้นป .หนึ่ง ทุกคนนะครับ Welcome to English class. I'm Slimin. Today we are going to study Unit five, Lesson four on page one hundred eighteen to one hundred twenty. วันนี้นะครับเราอยู่ที่ lesson ที่ สี่ นะครับ ในหน้า หนึ่งร้อยสิบแปด ถึง หนึ่งร้อยยี่สิบ นะครับ ถ้าพร้อมแล้วนะครับ If you're ready, let's go นะครับ เราเริ่มที่ หนึ่งร้อยสิบแปด นะครับ ข้างบนนะครับเป็นกิจกรรม Fun with Letters นะครับ สนุกกับตัวอักษรนะครับเรามาดูนะครับ ตัว I นะครับ ตัว I เนี่ยออกเสียงเป็น i นะครับ i i แต่ว่าคำนี้เนี่ยมันจะอ่านออกเป็น มันจะอ่านว่า ice ice cream นะครับ ice cream ตัวอักษรที่สองนะครับคือตัว L นะครับ ตัวนี้ออกเสียงเป็น L L เหมือนกับลอลิงในภาษาไทยนะครับ L L leg ตรงนี้คือ leg leg แปลว่าขานะครับ ต่อไปตัว T นะครับ T T T นะครับ ออกเสียง T เหมือนทอทหารในภาษาไทยนะครับ T T top ต่อไปตัว J นะครับ ตัว J ออกเสียง J J J jug ต่อไปตัวสุดท้ายตรงนี้นะครับ ตัว F นะครับ F เนี่ยออกเสียง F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  fan F F fan fan ก็แปลว่าพัดนะครับ ต่อไปข้างล่างนะครับ เป็นกิจกรรม Can you read นะครับ ก็คือให้ฟังแล้วก็อ่านตามนะครับ เดี๋ยวครูจะแบ่งเป็นส่วนข้างบนนะครับ
Track twenty-five. Let's read.
Can you read? Can I have a pen, Jack? Can I have a pen, Jack?
Oh no, sorry, sorry. I have a pencil.
Can I have a pencil, Jack?
Oh, sure, sure. Here it is, here it is.
อ่านะครับ ทีนี้มาดู อ่า ประโยคแรกนะครับ บอกว่า Can I have a pen, Jack? Can I have เราเรียนมาแล้วนะครับ Can I have เป็นการขอนะครับ ขออะไรสักอย่างนะครับ Can I have a pen, Jack? ก็คือขอปากกาสักแท่งหนึ่งปากกาสักด้ามหนึ่งได้ไหม Jack นะครับ นักเรียนอ่านตามครูนะครับ Can I have a pen, Jack? Can I have a pen, Jack? อ่า ต่อไป Jack พูดว่านะครับ Oh no, sorry, sorry. โอ้ไม่ได้ครับ เสียใจด้วยนะครับ ต้องขอโทษด้วยนะครับ อ่า ก็คือ Jack เนี่ยให้ไม่ได้นะครับ Oh no, sorry, sorry. ต่อไป I have a pencil. I have a pencil. ฉันมีแค่ดินสอ ฉันมีแค่ดินสอนะครับนักเรียนอ่านตามนะฮะ Can I I have a I have a pencil.
อ่าต่อไปนะครับ ผู้หญิงก็ ขอต่อนะครับ Can I have a pencil, Jack? แล้วฉันขอดินสอได้ไหม Jack Can I have a pencil, Jack? อ่ะต่อไปแจ็คก็บอกว่า Oh, sure, sure ได้สิ Here it is. Here it is อ่ะนี่อ่ะนี่ยื่นให้นะครับ ต่อไปนะครับช็อตที่สอง
Can I, can I have some candies, Mom? Oh yes, oh yes. Here they are, here they are. Thanks a lot. Thanks a lot.
อ่าช็อตที่สองนะครับ ก็ ลูกนะครับมาขอแม่นะครับ Can I Can I ขอเถอะขอเถอะขอเถอะนะ Can I have some candies, Mom? ขอลูกอมได้ไหมครับ ได้ไหมคะแม่อ่าขอลูกอม แม่บอกว่าไงครับ แม่บอกว่า Oh yes, oh yes ได้สิคะ Here they are. Here they are นะครับ ใช้ here they are นะครับ เพราะว่าเขาไม่ได้ขอลูกเดียวนะครับ ขอแบบหลาย ๆ ลูกเลยนะครับ candies นะครับ ทีนี้คุณลูกก็ตอบรับว่า thank thanks a lot, thanks a lot นะครับ ก็คือขอบคุณมาก ๆ ค่ะ ขอบคุณมาก ๆ ค่ะนะครับ อ่าต่อไปหน้า หนึ่งร้อยสิบเก้า นะครับ เป็นกิจกรรม practice in pairs นะครับ ให้ฝึกนะครับ เป็นคู่นะครับ นักเรียนก็จับคู่กับคุณพ่อคุณแม่ที่บ้านก็ได้นะครับ อันนี้ก็สองคนนะครับ คนแรกเนี่ยก็คือประโยคในการขอนะครับ Can I have Can I have นะครับ อ่าแล้วก็ คำตอบนะครับก็จะอยู่ข้างล่างตรงนี้นะครับ คือตอบแบบไหนก็ได้นะครับ คือจะจะให้ก็ตอบอีกแบบหนึ่งถ้าไม่ให้ก็ตอบอีกแบบหนึ่งนะครับ แล้วก็ ของที่ขอก็ ก็ไม่เหมือนกันด้วยนะครับ อย่างเช่นอันแรกเนี่ย sure, here it is นะครับ ถ้ากรณีที่ขออันเดียวนะครับ เราก็ใช้ประโยคนี้ได้นะครับ Sure, here it is นะครับ แต่ถ้าขอหลายอันเราจะใช้แบบนี้นะครับ Sure, here they are. Sure, here they are นะครับ หรือ เราจะบอกว่า oh sure ได้สิได้สิก็ตอบแบบนี้ก็ได้นะครับ อ่า หรือ oh yes, here they are นะครับ oh yes, here they are นะครับอันนี้ใช้กับเวลาขอเยอะๆนะครับ they are นะครับ หรือถ้าไม่ให้เนี่ยก็ no sorry นะครับ ไม่ให้มีอันเดียวนะครับ no sorry ทีนี้เรามาดู ตรงนี้นะครับ คำศัพท์ตรงนี้ว่า ภาพตรงนี้นะครับว่า คืออะไรกันบ้างนะครับ ข้อหนึ่งนะครับ ข้อหนึ่งคือ an airplane นักเรียนอ่านตามทุกคนครับ an airplane ต่อไปอันนี้คือ a doll a doll ต่อไปอันนี้คือ a jug a jug ต่อไปนะครับอันนี้คือ two candies two candies ต่อไปอันนี้คือ two hats two hats ต่อไปนี่คือ an ice cream an ice cream ต่อไปอันนี้คือ two pencils two pencils ต่อไปอันนี้คือ a kite a kite ต่อไปอันนี้คือ a robot a robot ไปอันนี้คือ three books three books แล้วก็อันนี้คือ a cake a cake และสุดท้ายคือ a top a top อ่าเดี๋ยวเรามาฝึกกันนะครับอ่าเครื่องบินนะครับ an airplane เราจะขอก็ Can I have an airplane? Can I have an airplane? ขอเครื่องบินหน่อยได้ไหมนะครับตอบก็เลือกตอบตามนี้เลยนะครับอ่าต่อไปอันนี้คืออะไรครับนักเรียนอ่าขอพร้อมๆกับครูนะครับเดี๋ยวเราขอพร้อมกัน Can I have a doll? อ่าตอบก็เลือกตอบตามนี้เลยนะครับ ต่อไปนี้ Can I have a jug? เลือกตอบตามนี้เลยนะครับ ต่อไป Can I have two candies? อ่าเลือกตอบตามนี้เลยนะครับ ต่อไป Can I have two hats? ต่อไป Can I have an ice cream? ต่อไปนะครับ Can I have two pencils? ต่อไป Can I have a kite? ไปนะครับ Can I have a robot? ต่อไป Can I have three books? ไป Can I have a cake? และสุดท้ายนะครับ Can I have a top? อ่านักเรียนลองจับคู่แล้วก็ฝึกกันดูนะครับ อ่าทีนี้หน้าหนึ่งร้อยยี่สิบนะครับเป็นกิจกรรมนะครับ read and match นะครับอ่านแล้วก็ โยงเส้นจับคู่นะครับกับสิ่งของที่อยู่ในกระเป๋านะครับอันนี้ไม่ยากนะครับ ข้อหนึ่งนะครับ Can I have two kites นะครับอ่าขอว่าว สองคันได้ไหมนะครับก็โยงเส้นจับคู่ข้อสอง Can I have a book ขอหนังสือสักเล่มได้ไหม ข้อสาม Can I have two dolls ขอตุ๊กตาสองตัวได้ไหม Four Can I have two planes ขอเครื่องบินสองลำได้ไหม Five Can I have an umbrella ขอร่มสักคันได้ไหมอ่านะครับนักเรียนก็ เขียนชื่อแล้วก็ยะลากเส้นนะครับทำชิ้นงาน worksheet นี้นะครับแล้วก็ส่งมาให้ครูดูนะครับ ทีนี้สำหรับคลิปนี้นะครับครูก็ ขอจบเพียงเท่านี้นะครับ See you again Unit five Lesson five. Goodbye.